Here we go.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับรายการ Faster Dom นะครับผมก็วันนี้ผมจะมารีวิว minecraft 1.7 ขึ้นไปนะครับผมก็หลายคนก็อาจจะเคยเล่นกันแล้วนะครับผมก็บางคนก็อาจจะยังไม่รู้มาดูกันเลยดีกว่านะครับ ก็ของอย่างแรกเลยก็คือดินกรดนะครับผมก็ดินกรดเนี่ยจะอยู่ในไบโอมหนึ่งนะครับ ก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับผมมาดูอันต่อไปกันเลยก็คือก้อนน้ำแข็งนะครับก้อนน้ำแข็งเนี่ยแตกต่างจากก้อนเดิมอย่างไงก็คือ ก้อนนี้จะมีความทึบแสงนะครับส่วนก้อนเดิมนะครับก้อนเดิมจะมีความโปร่งแสงอย่างนี้นะครับ ก็มีความแตกต่างกันตรงที่ ก้อนเดิมเวลาจุดไฟเนี่ยจะมีสิทธิ์ละลายนะครับส่วนก้อนใหม่นะครับ เวลาจุดไฟเนี่ยจะไม่มีวันละลายเลยนะครับโอ้โหแบบโคตรแข็งเลย <laughs> ก็นะครับ โอเคครับผม ก็ไม่ละลายนะครับก็ลองจุดดูนะครับ โอเค คือละลายแล้วนะครับ ก็ ส่วนอันนี้ก็ยังไม่ละลายนะครับผมก็ไม่มีวันละลายนะครับ โหแบบน้ำแข็งโคตรแข็งเลยมาดูอันต่อไปกันเลยดีกว่านะครับก็คือบล็อกกระจกมีสีนะครับผมก็คือเนี่ยวิธีการทำกระจกบล็อกมีสีอย่างนี้ก็คือเอากระจกมาเรียงกัน8อัน8บล็อกนะครับมาเรียงกันอย่างนี้แล้วก็เอาสีไว้ตรงกลางนะครับก็จะได้สีสีนั้นมานะครับ ก็มาดูอันต่อไปเลยก็คือวิธีการทำกระจกเป็นแผ่นบางนะครับก็คือเอากระจกที่มีสีสีนั้นมาเรียงกันเป็น6บล็อกอย่างนี้นะครับแล้วก็จะได้กระจกแผ่นมา16อันเลยนะครับผม มาดูอันต่อไปกันเลยก็คือ สีที่ใช้ในกระจกนะครับผมก็จะมีหลากหลายสีมากเลยก็สามารถใช้ได้ทุกสีใน minecraft เลยนะครับก็จะให้เป็นสีที่สวยงามมากเลยครับก็นี้คือสีขาวสีส้มสีชมพูแล้วก็สีฟ้าสีเหลืองสีเขียวได้ทุกสีเลยนะครับก็ดูอย่างต่อไปกันเลยก็คือ ต้นไม้นะครับต้นไม้ใหม่นะครับผมก็คือต้นอาเคเชียนะครับผมก็จะมีแบบ จะงอยออกมาอย่างนี้นะครับผม มาดูกันเลยดีกว่าครับก็คืออันเนี้ย ใบต้นอาเคเชียนะครับผมก็เป็นต้นใหม่นะครับ แล้วอันนี้ก็คือไม้อาเคเชียนต้นกล้าอาเคเชียนแล้วก็ไม้อาเคเชียนแปรรูปนะครับผม ก็มันจะมีเนื้อที่เป็นสีส้มนะครับผมก็คือ จะมีสีส้มมากเลยนะครับ แล้วก็เวลาสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันจะให้สีที่สดใสมากเลยนะครับ ก็สวยมากเลยครับเวลาสร้างบ้านก็มาต่อไปกันเลยนะครับก็คือต้นโอ๊กดำนะครับผม ก็อันนี้คือไม้โอ๊กดำอันนี้คือต้นกล้าโอ๊กดำแล้วอันนี้คือไม้แปรรูปของโอ๊กดำนะครับผม ก็โอ๊กดำเนี่ย ก็จะมี ความดำแบบโคตรดำเลยนะครับผมก็คืออันนี้คือแปรรูปนะครับก็จะดำมากเลยครับ ก็เทียบกับต้นเดิมก็ดำกว่านะครับก็จะมีโอ๊กธรรมดาก็ดำอยู่แล้วครับก็อันนี้มีโอ๊กอีกนะครับผมก็คือโอ๊กดำมาเพิ่มด้วยนะครับ ต่อไปกันเลยดีกว่าก็คือดอกไม้นะครับผมก็ดอกไม้มาใหม่เพียบเลยนะครับผม เริ่มอย่างแรกเลยก็คืออันนี้คือต้นเดิมนะครับก็สีเหลืองกับสีแดงครับก็จะให้สีมาอย่างนี้นะครับ เวลา ครับผมอันนี้ก็คือต้นใหม่นะครับก็อันนี้จะให้สีเป็นสีฟ้าเลยนะครับอันนี้ก็สีชมพูสีขาวสีแดงสีส้มสีขาว ไอ้สีเทาแล้วก็สีชมพูสีเทาอะไรต่างๆนานานะครับผม เอ้ยแกะเปลี่ยนสีได้เฮ้ยทำได้ไงก็ โอเคครับเอามาเรื่องดอกไม้กันดีกว่าก็ ดอกไม้นะครับผม ทานตะวันอันนี้ก็คือต้นใหม่เหมือนกันนะครับก็ทานตะวันเนี่ย มันจะหันหน้าไปทางตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะครับผม ก็จะให้สีเหลืองได้2สีเลยนะครับ ส่วนต่อไปก็อันนี้ก็ต้นอะไรก็ไม่รู้นะครับผม <laughs> ก็อันนี้ ให้สีชมพูเข้มสีแดงแล้วก็สีชมพูอ่อนนะครับ ก็ต้นไม้พวกนี้จะช่วยเราในด้านการผสมสีนะครับผมก็ เราไม่ต้องมานั่งมาผสมอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็มาดูต่อไปกันเลยก็คือต้นหญ้านะครับผมต้นหญ้าเนี่ย จะสูง2บล็อกแล้วครับก็สามารถสูง2บล็อกได้แล้วนะครับต้นหญ้า ก็ทำให้รกหูรกตาขึ้นนิดนึงนะครับ <laughs> ก็อันนี้นะครับผมก็คือต้นเฟิร์นนะครับผมต้นเฟิร์นต้นเฟิร์น ก็สูง2ชั้นแล้วนะครับ นี่อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดใน minecraft 1.7 นะครับก็คือ เบ็ดตกปลานะครับก็เบ็ดตกปลาเนี่ย ตอนนี้เบ็ดตกปลาเนี่ยสามารถ enchant ได้แล้วนะครับแล้วเราลองตกก่อนแล้วกัน ลองตกก่อน ก็ผมชอบไงก็คือเนี่ยเวลาเราตกไปเนี่ย ตกนะครับ เวลาปลาจะมากินอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราจะได้ของอะไรประมาณนั้นก็จะมีฟองน้ำว่ายมาเหมือนแบบจะมากินเหยื่อของเรานะครับก็ลองดูกันเลยดีกว่า รอนะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปึ๊บคลิกขวาปึ๊บได้ปลานะครับปลาดิบนะครับผมก็เนี่ย ก็ตกไปเรื่อยๆก็มีสิทธิ์ได้ของอื่นมากมายเลยนะครับก็ รวมถึงปลาใหม่ๆด้วยนะครับก็ปลาใหม่ๆเนี่ย ก็คือปลาแซลมอนดิบปลาการ์ตูนแล้วก็ปลาปักเป้านะครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปลา2ชนิดนี้ทำอะไรได้นะครับแต่ปลาปักเป้าเนี่ยสามารถทำยาปรุงยาแล้วก็ หายใจในน้ำได้นานขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับผม โอเคครับผม และเราลองมา enchant กันดูนะครับ อันนี้คือเบ็ดตกปลานะครับนี่เบ็ดตกปลาสามารถ enchant ได้แล้วนะครับ เฮ้ยคลิกไม่ได้ อ๋อไม่คลิกไม่ได้ ลองใหม่นะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไปวะ ครับผม ได้ละ นี่ก็จะได้อย่างนี้มานะครับ ก็ได้ความคงทนมา1นะครับ โอเคครับผม แล้วเราไปเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่า ก็คือ ประตูนรกนะครับผม ประตูนรกเนี่ย ก็ใช้ไฟแช็กจุดใช่ไหมครับ ก็ปกติเราใช้ ประตูประมาณนี้นะครับ ก็เราไม่สามารถทำใหญ่ได้ใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้วมั้งครับ ก็ ปกติเราก็สร้างกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ครับ ประตูนรกสามารถสร้างใหญ่แค่ไหนก็ได้แล้วนะครับ โอ้โห แบบสุดยอดไปเลยเฮ้ย ลองดูกันเลยดีกว่านะครับ ก็สร้างใหญ่แค่ไหนก็ได้นะครับ แต่ขอให้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ โอ้โห ก็แบบ โคตรใหญ่เลยจริงๆ แบบใหญ่แค่ไหนก็ได้นะครับ มาต่อไปกันเลยดีกว่า ก็อันนี้ก็คือของเล่นของ 1.7 แล้วนะครับ ก็คือ ซอมบี้กับไก่มารวมกันเป็น1 ก็วิธีการเขียนคำสั่งนะครับผม ก็คำสั่งใหม่ของ 1.7 มาใหม่ก็คือ summon นะครับผม ก็ซอมบี้อะไรประมาณนี้ บาบาบา แล้วก็ลองพิมพ์ดูนะครับผมอย่างนี้นะครับ แล้วลองกดตกลงไป แล้วลองกดใช้ดูนะครับ ปึ๊บ อ้าว ลองปรับแป๊บนึงนะครับ โอเคครับผม แล้วลองกดดูนะครับ ปึ้ม นี่ ซอมบี้ขี่ไก่นะครับผม เฮ้อ โอเค ก็เวลาเราเป็นแบบโหมดทั่วไปนะครับผม ซอมบี้ก็จะ บังคับไก่กัดเราได้ด้วยนะครับ โอ้โห แบบสุดยอดไปเลยทีเดียว ต่อไปกันเลยก็คือเนื้อเน่ากับกระดูกกับ ม้านะครับผม ก็คือม้าเนี่ยจะมีแบบใหม่มานะครับผม ก็คืออันนี้คือคล้ายๆม้าเนื้อซอมบี้อะไรเงี้ย นี่ ม้าซอมบี้นะครับผม ฟังเสียงนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็เป็นม้ากระดูกนะครับผม ก็ปรับเป็น3เป็น4นะครับผม ปึ๊บ ลองกดดูนะครับ นี่ ม้ากระดูกครับ โอ้โห แบบสุดยอดไปเลย และถ้าปรับเป็น5นะครับผม โอเคครับ 5 ก็เป็นม้าทั่วไปนะครับ ก็มีม้าใหม่มา2อย่างนะครับ ส่วนไออันข้างหลังเนี้ยก็คือว่ามันเป็นแบบเหมือนเราขี่ได้เลยแบบ ไม่ ขี่ได้เลยนะครับ แบบเราไม่ต้องมาควบคุมม้าแล้วนะครับ มาต่อไปกันเลย ก็คือ skeleton มีอะไรดีก็คือ นี่ครับ อันนี้คือคำสั่งนะครับ ก็คืออะไรอย่างเงี้ยแหละ ม้าขี่ เอ้ย skeleton ขี่ม้าประมาณนั้นนะครับ ปึ๊บ นี่ มันจะโหดมากเลยนะครับ ต่อไปเลยนะครับ ก็คือ เขาเรียกว่าการ bug หรือซ้อนตัวกันนะครับ ก็คือเรียก summon skeleton มาแล้วก็ ใช้ name ว่าตนต้องใช้ name อย่างนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ตาม ID ไปนะครับ ลองพิมพ์ดูนะครับ แล้วลองกดดูปุ๊บ นี่มันจะเหมือนกระต่ายนะครับผม <laughs> เฮ้ย แล้วผมก็ลองปรับดูเล่นๆนะครับ ก็ลองดูกันเลย อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ ก็ skeleton อะไรๆแล้วก็ตามด้วยซอมบี้อะไรประมาณนั้น ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่มันทำให้ดูน่ารักขึ้นเยอะเลยนะครับผม มาดูอย่างต่อไปกันเลยก็คือแกะนะครับ เมื่อกี้ที่เราเห็นกันก็คือแกะเปลี่ยนสีได้อะไรประมาณนั้น ก็นี่ครับ อันนี้คือแกะทั่วไปนะครับ แต่เวลาเราพิมพ์คำว่า JEB แล้วก็ slash นะครับผม ก็จะเป็นแกะที่เปลี่ยนสีได้ ลองดูนะครับ JEB underscore นี่ครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับผม แล้วลองวางดูนะครับ ปิ้งโห <laughs> ก็แบบเปลี่ยนสีแบบไปเรื่อยๆครับแบบเฟี้ยวมากเลยครับ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้มอสนะครับผมก็จะมีเฉพาะ minecraft 1.7.4 เท่านั้นนะครับผม 1.7.4 ขึ้นไปนะครับ ก็ต่ำกว่านั้นก็ แบบไม่สามารถเรียกได้นะครับ ก็หรือว่าเราจะใช้คำว่า JEB อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็คือใช้ป้ายชื่อเอาแปะไปที่แกะก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่า JEB underscore โอเคครับ แล้วก็ลองป้ายดูนะครับปุ๊บมันก็จะเป็นเปลี่ยนสีเหมือนกันนะครับ หรือไม่เราก็ใช้คำสั่ง อะไรประมาณนั้นก็ได้นะครับ โอเคครับผมก็วิธีการทำ เวลาใช้เมาส์เนี่ยใช้ที่เล็งเนี่ยไปเล็งที่ เขาเรียกว่าอะไร เล็งที่ไอเทมที่เราติดไว้นะครับ และขึ้นชื่ออย่างนี้ก็คือ อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ ก็คือมันเป็น จากไม้โอ๊กธรรมดานะครับ ก็คือแปะไปไม่มีอะไรนะครับ ก็เราลองเอาไม้โอ๊กเนี่ยไปใส่นี่ และลองเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับผม หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็สักอย่างนี่แหละ แล้วก็ใส่ไปแล้วมันก็จะขึ้นชื่ออย่างนี้แล้วนะครับ ก็วิธีทำก็ง่ายๆนะครับ โอ้ท้องฟ้าจะมืด โอเคครับผม ต่อไปกันเลย เดี๋ยวก่อนนะครับ ถามเสร็จก่อน โอเคครับผม ก็นี้ก็ลองตกจากที่สูงดูนะครับ มันเปลี่ยนยังไงนะครับ ก็คือเนี่ย เวลาเราตกจากที่สูงนะครับ ปกติจะไม่มีอะไรนะครับ แต่นี้เวลาตกจากที่สูง มันจะมีปุ่มนะครับ ก็เหมือนดินแหวกอะไรประมาณนั้น โอเคครับผม ก็ทำให้ดูสวยงามขึ้นเยอะเลยครับ <laughs> โอเค อุ้ย อะไรยกเลิก โอเคครับผม โอ้ย ต่อไปก็ลองปรับซูเปอร์อะไรสักอย่างนี่แหละครับ ก็เราลองกดไปที่ตัวเลือกนะครับผม ออกจากหน้าเกมทั่วไปนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ เรากดดูปุ๊บ ปึ๊บ กลับหัว เฮ้ย กลับหัว โห เล่นยากมากครับ ก็โอเคครับ ปรับเป็นเหมือนเดิมดีกว่านะครับ รู้สึกว่าจะปรับเป็นเหมือนเดิมไม่ค่อยได้นะครับ ก็ลองกดดูนะครับ นี่ มันก็เหมือนแบบเราปรับอะไรประมาณนั้น เฮ้ย จึ๊บ คล้ายซันเดอร์ในตัวเลยนะครับเดี๋ยวหาก่อนที่จำๆโอเคครับผม ก็สามารถลองปรับดูกันได้นะครับผมก็จะมีเสียงแปลกๆอะไรอย่างนี้นะครับ มาดูกันต่อไปเลยก็คือมีเพลงใหม่ๆมากมายนะครับผมก็ ใช่ครับผมก็มีเพลงแบบเพราะๆนั้นเลยนะครับก็เปลี่ยนเพลงใหม่หมดเลย โอเคครับต่อไปกันเลยก็คือมี biome แบบใหม่ๆด้วยนะครับผมก็คือ biome ก็คือ map นะครับผม ก็คือ map ใหม่ๆนะครับก็เราลองไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมโอเค โย โอเคครับผมไปเลย